ริชชีเดินมาหาลัศมีและลากเธอออกไปคุยเขาบอกการหย่าขึ้นอยู่กับศาลแต่พรุ่งนี้เขาจะมั่นกับมาริชกาลัศมีแย้งว่าพวกเขายังมีสถานะแต่งงานกันอยู่เป็นสามีภรรยากันริชชีบอกพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ร่วมกันพวกเขาแค่แบ่งห้องกันอยู่แค่นั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ก็เพราะเธอและเธอจะต้องรับผิดชอบต่อทุกอย่างตอนแรกเขาโกรธและแต่งงานกับเธอแต่เขาไม่เคยเล่นกับความรู้สึกของเธอเลยพรุ่งนี้เขาจะมั่นกับมาริชกาและเขามีความสุขดีเขาเชิญให้เธอมาร่วมงานมั่นเขาด้วยรัศมีบอกเขาไม่สามารถมั่นกับมาริชกาได้เพราะพวกเขายังไม่ได้หย่ากันริชชีบอกเธอเป็นคนต้องการที่จะหย่าเองและมันจะเสร็จสมบูรณ์ในอีกสามเดือนข้างหน้าหลังจากนั้นเขาจะแต่งงานกับมาริชกาเขาจะทำในสิ่งที่เขาต้องการและจะไม่มีใครหยุดเขาได้ริชชีก็เดินจากไปรัศมีกลับมาที่ห้องร้องไห้มาริชกามาหารัศมีเยาะเย้ยว่าริชชีรักเธอไม่ใช่รัศมีรัศมีบอกเธอเจ็บปวดมากแต่ไม่ใช่เพราะริชชีจะมั่นกับมาริชกาแต่เพราะเธอเห็นว่าริชชีกำลังเจ็บปวดแล้วริชชีเคยบอกหรือเปล่าว่าเขาจะมั่นกับมาริชกาเพราะเขารักมาริชกาเขาเคยบอกเธอว่าเธอนั้นเป็นสาเหตุทำให้เขาตัดสินใจมั่นกับมาริชกาแต่ไม่ใช่เพราะเขารักมาริชกามาริชกาคงจะรู้ดีว่าริชชีนั้นรักใครริชชีเป็นคนดีและที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะเขาไม่ต้องการจะให้มาริชกาต้องได้รับความอับอายมาริชกาบอกริชชีไม่ได้ทำเพื่อรัศมีเพราะรัศมีไม่ได้มีความหมายสำหรับเขารัศมีบอกให้มาริชกาอย่าได้หลอกตัวเองมาริชกาบอกพรุ่งนี้เธอกับริชชีก็จะมั่นกันแล้วเธอจะมีสิทธิ์ในตัวเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นมาริชกาก็เดินออกจากห้องและพบริชชียืนอยู่ที่ประตูเธอมองเขาและเดินจากไปริชชีก็เดินตามถามว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องมาริชกาบอกให้เขาไม่ต้องสนใจรัศมีให้สนใจแต่เรื่องงานมั่นวันพรุ่งนี้ริชชีบอกเขาจะไปพบทุกคนในครอบครัวก่อนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมการในวันพรุ่งนี้มาริชกาก็ตอบตกลงที่บ้านของรัศมีบรานี่กับชาลูกำลังพับผ้าบรานี่บอกเนหาเอาแต่บอกว่าริชีกับมาริชการักกันชาลูบอกไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตามแต่ตอนนี้ริชีกับรัศมียังคงสถานะแต่งงานกันอยู่และมาริชกาเป็นคนเข้ามาแทรกระหว่างพวกเขา มาริชกาโทรมาหาบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะมั่นกับริชชี ชาลูกับบานี่ได้ยินก็ตกใจ มาริชกาบอกให้ทั้งสองเตรียมตัวมาร่วมงานและหลังจากนั้นลัศมีจะถูกไล่ออกไปจากบ้านของริชชี มาริชกาก็วางสายไปที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยฝ่ายผู้ใหญ่ของสองครอบครัวกำลังคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมการต่างๆสำหรับงานมั่นวันพรุ่งนี้ นีลามบอกพวกเขายังไม่ได้คุยกันเรื่องแหวนมั่น ริชชีเดินมาหาพวกเขาบอกว่าเขาจะจัดการเรื่องแหวนมั่นเอง นีลามบอกพวกเขาจะเรียกให้คนขายเครื่องประดับมาที่บ้านพรุ่งนี้ตอนเที่ยง มาริชกาเดินเข้ามา นีลามบอกให้มาริชกามาที่นี่วันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเพื่อจะเลือกแหวนมั่น เธอก็ตอบตกลง ดาดีเดินมาถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น มาริชกาบอกดาดีว่าเธอกับริชชีจะมั่นกันวันพรุ่งนี้ ดาดีได้ยินก็ตกใจ ครอบครัวของมาริชกาขอตัวกลับ ริชชีก็เดินจากไป ดาดีบอกนีลามว่าริชชียังคงสถานะแต่งงานกับลัศมีอยู่ มันไม่ถูกต้องที่เขาจะมั่นกับมาริชกา นีลามบอกเธอรู้ และนั่นเป็นเหตุผลที่เธอให้ริชชีกับมาริชกามั่นกันก่อน คาริชมาเห็นด้วยกับนีลามบอกมันไม่ได้ผิดอะไร นีลามบอกคาริชมาว่าเธอรู้สึกดีหลังจากผ่านเรื่องอะไรมามากมาย และทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ลัศมีนั่งร้องไห้อยู่ในห้องนึกถึงความทรงจำเก่าที่บ้านลัศมี ชาลูบอกบรานี่ว่ามันเป็นความผิดของเธอเองที่ทำให้ริชีกับมาริชกามั่นกัน บรานี่โทรถามลัศมีว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลัศมีโกหกว่าเธอสบายดี เธอไม่ได้รู้สึกแย่ที่ริชีจะมั่นกับมาริชกา เมื่อวางสายเธอก็ร้องไห้ คิดว่าเธอนั้นต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ วิเรนดามาบอกริชีอย่าได้รีบร้อนในการตัดสินใจและให้คิดให้รอบคอบ ริชีบอกเขาไม่ได้รีบร้อนและถ้าลัศมีไม่เข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็คงจะแต่งงานกับมาริชกาไปแล้ว วิเรนดาบอกก็ยอมรับในการตัดสินใจของริชี อายุธมาหาริชีถามว่าพรุ่งนี้จะมั่นอย่างนั้นหรือ ริชีบอกมันเป็นความจริง และถ้ามาริชกามีความสุข เขาก็จะมีความสุขด้วยอายุธบอกก็ยอมรับในการตัดสินใจของริชี ริชีกลับมาที่ห้องและเดินชนลัศมี เขาบอกว่าถ้าเธอโกรธเขาก็ให้บอกเขาไม่อย่างนั้นเขาคงนอนไม่หลับ ลัศมีโกหกว่าเธอไม่ได้โกรธ ริชีบอกเธอควรที่จะมีความสุขกับเขาด้วย เพราะเขามีความสุขมากกับการตัดสินใจของเขา ต่อมาริชีกำลังเตรียมตัวที่จะนอนลัศมีถามว่าเขาต้องการจะมั่นมาริชกาเพื่อแก้แค้นเธออย่างนั้นหรือริชีบอกว่าเขาจะทำอย่างนั้นทำไมเพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเธอไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเขาและทุกคนก็รู้ดีว่าเธอกลับมาที่นี่เพียงเพื่อเงินริชีปิดโคมไฟและล้มตัวลงนอนในขณะที่ลัศมีนั่งร้องไห้อยู่ที่โซฟาอาฮาน่าผ่านมาเห็นพวกเขาและมหาดาวิกาที่ห้องดาวิกาบอกว่าอายุธบอกเธอว่าริชีจะมั่นกับมาริชกาวันพรุ่งนี้แต่เธอกลับรู้สึกไม่มีความสุขอาฮาน่าบอกว่าเธอเองก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันเธอเดินผ่านไปที่ห้องของริชีเห็นลัศมีนั่งร้องไห้ดาวิกาบอกเธอไม่ชอบมาริชกาอาฮาน่าบอกที่พวกเธอรู้สึกแย่ไม่ใช่เพราะพวกเธอชอบหรือไม่ชอบลัศมีแต่เป็นเพราะพวกเธอไม่ชอบมาริชกาต่างหากโซเนียคุยกับคาริชมาในห้องบอกว่าลัศมีทำตัวให้มีปัญหาคาริชมาบอกลัศมีคิดว่าตัวเองฉลาดและเวลาสามเดือนจากนี้จะเป็นเหมือนสามปีก่อนสำหรับลัศมีในห้องลัศมีนอนไม่หลับคิดว่าความสัมพันธ์ของเธอกับริชีจะยังคงอยู่ตราบใดที่พวกเขายังอยู่ด้วยกันริชีเป็นคนดีมากแต่เธอกลับทิ้งเขาไปจากที่นี่แต่เขาก็ยังคอยช่วยเหลือเธออยู่เสมอเธออยากที่จะเกลียดเขาแต่ก็ทำไม่ได้เธอรู้ว่าเขารักมาริชกาแต่เขาก็ควรจะมั่นกับมาริชกาหลังจากผ่านสามเดือนนี้ไปก่อนเธอไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง วันต่อมานีลามอยู่ที่ห้องโถงคาริชมาบอกนีลามว่าดีเจจะมาถึงตอนเย็นโซเนียมาบอกนีลามว่าเธอไม่มีชุดใหม่ๆใส่แล้วมาริชกากับคีรันมาที่นั่นแนะนำรีชานักออกแบบเสื้อผ้าจากบอลิวูดให้ทุกคนรู้จักรีชาบอกให้ทุกคนเลือกดูเสื้อผ้าที่เธอจัดมาในขณะที่เธอไปคุยกับริชีนีลามบอกคีรันว่ามาริชกาดูมีความสุขมากและมันเป็นความผิดของเธอเองเธอควรที่จะตัดสินใจแบบนี้ตั้งนานแล้วนีลามบอกให้คาริชมาโทรตามนักจัดตกแต่งเพราะงานมั่นจะเริ่มในตอนเย็นในห้องริชีออกมาจากห้องน้ำเผลอวางผ้าเช็ดตัวเปียกไว้ที่เตียงลัศมีเห็นจึงหยิบไปตากริชีบอกว่าเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเธอบอกให้เขาจัดเก็บข้าวของให้เรียบร้อยด้วยตัวเองริชีบอกว่ามาริชกาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาในเรื่องนี้มาริชกาก็พารีชามาหาริชีบอกว่ารีชาจะเลือกชุดให้เขา ริชีบอกให้เธอเลือกชุดที่เธอชอบให้เขา ลัศมีกำลังจะเดินออกจากห้องรีชาเห็นลัศมีบอกว่าเธอจะเลือกชุดให้ลัศมีด้วยมาริชกาบอกว่าลัศมีไม่ได้สำคัญอะไรริชีบอกมาริชกาว่าลัศมีสำคัญเพราะลัศมีทำให้เขากับมาริชกากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเขาบอกลัศมีว่าเขากับมาริชกาจะเลือกชุดให้เธอเองลัศมีขอบคุณและเดินจากไปอายุธวิเรนดาและดาดีกำลังช่วยกันจัดดอกไม้อยู่ที่ห้องโถงอายุธเผลอพูดถึงลัศมีวิเรนดาบอกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงเธอเพราะเธอทำให้เขาต้องเจ็บปวดดาดีได้ยินที่วิเรนดาพูดก็ไม่พอใจลัศมีผ่านมาที่ห้องโถงได้ยินที่พวกเขาพูดคุยกันลัศมีอยู่ที่ทางเดินร้องไห้เธอคิดว่าเธอจะผ่านวันนี้ไปได้อย่างไรมาริชกาก็เดินชนเธอถามว่าทำไมถึงทำตัวเหมือนคนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเธอแย่งริชีกลับคืนมาได้และเขาไม่ได้เป็นของลัศมีอีกต่อไปริชีมาบอกมาริชกาว่าเขาเลือกชุดได้แล้วถามว่าทำไมเธอถึงได้ดูเป็นกังวลมาริชกาบอกเขาว่าเพราะว่าลัศมีทำตัวโศกเศร้าเหมือนอยู่ในงานศพริชีบอกให้ลัศมีกลับไปที่บ้านเธอได้ถ้าเธอรู้สึกไม่ดีและวันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาที่นี่ใหม่มาริชกาเดินสะดุดล้มริชีประคองเธอเธอก็ยิ้มเยาะลัศมีและพาริชีเดินจากไปนีลามคาริชมาโซเนียและคิรันกำลังเลือกชุดอยู่ในห้องกับรีชารีชาบอกเธอจะส่งชุดมาให้ทันเวลาและขอตัวจากไปคิรันถามนีลามว่าแหวนมั่นจะมาถึงเมื่อไหร่นีลามบอกคนขายเครื่องประดับกำลังเดินทางมาเธอนั้นเป็นกังวลเกี่ยวกับนักจัดตกแต่งที่ยังไม่มาถึงสักทีคาริชมาบอกว่าวิเรนดากับอายุธกำลังจัดดอกไม้กันอยู่นีลามบอกพวกเธอควรที่จะไปช่วยพวกเขาด้วยมาริชกากับริชีอยู่ที่ทางเดินเธอกอดเขาบอกว่าวันนี้เธอมีความสุขมากเธอเห็นเขามีสีหน้าเรียบเฉยจึงถามว่าเขาเป็นอะไรริชีบอกเขามีความสุขดีขอให้เธอหยุดพูดเธอก็บอกว่าเขาไม่มีความสุขเพราะลัศมีเธอทำผิดพลาดที่ปล่อยให้เขาแต่งงานกับลัศมีและเธอจะไม่ทำผิดพลาดอีกเขาก็บอกว่าพวกเขาไม่ควรทะเลาะกันเรื่องลัศมีเพราะลัศมีนั้นไม่ได้สำคัญอะไร มาริชกาก็เห็นด้วยและเธอไม่ควรจะสนใจลัศมีให้เขาไปช่วยวิเรนดาจัดตกแต่งสถานที่ส่วนเธอนั้นจะไปตรวจสอบชุดของทุกคนมาริชกาเดินผ่านไปลัศมีแอบได้ยินทั้งสองคุยกันริชีหันไปเห็นเธอลัศมีเดินเข้ามาถามว่าเธอไม่มีความหมายสำหรับเขาจริงๆหรือเขาก็ตอบว่าเธอไม่สำคัญและไม่มีความหมายสำหรับเขาเขาก็เดินจากไปที่ห้องโถงเวเรนดาอายุธดาดีกำลังช่วยกันกับคนรับใช้ตกแต่งสถานที่ริชีมาหาพวกเขาดาดีบอกให้เขาช่วยเอาดอกไม้ไปติดที่ระเบียง ลัศมีมาที่นั่นบอกวิเรนดาว่าเธอจะช่วยเขาทำงานแต่วิเรนดาปฏิเสธดาดีบอกลัศมีว่าไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือจากเธอริชีปีนบันไดเพื่อจะเอาดอกไม้ไปติดบนระเบียงและเสียการทรงตัวลัศมีช่วยจับบันไดไว้ริชีก็ล้มใส่ลัศมีไปบนกองดอกไม้พวกเขาก็สบตากันนีลามและคนอื่นๆมาเห็นก็ไม่พอใจมาริชกาพยุงริชีลุกขึ้นต่อว่าลัศมีที่ทำให้ริชีตกจากบันไดคาริชมาบอกนีลามว่านักบวชพูดถูกที่ลัศมีจะทำให้ริชีตกอยู่ในอันตรายนีลามบอกให้ลัศมีให้อยู่ห่างจากริชีลัศมีเห็นริชีได้รับบาดเจ็บที่มือจะพาเขาไปทำแผลแต่มาริชกาก็หยุดริชีไว้ลัศมีบอกให้มาริชกาปล่อยมือเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บลัศมีร้องเรียกให้สัญชัยเอากล่องปฐมพยาบาลมาให้เธอนีลามตกใจที่เห็นริชีได้รับบาดเจ็บลัศมีประชดริชีว่าการที่เขาจะมั่นกับมาริชกาก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเหมือนกับบาดแผลของเขาเธอบอกทุกคนว่าเธอยังคงเป็นภรรยาของเขาตลอดสามเดือนนี้สัญชัยเอากล่องปฐมพยาบาลมาให้ลัศมีลัศมีบอกให้ริชีนั่งลงที่โซฟาแต่เขาปฏิเสธลัศมีเรียกให้อายุธมาถือกล่องปฐมพยาบาลในขณะที่เธอทำแผลให้ริชีมาริชกาเดินจากไปด้วยความไม่พอใจคนขายเครื่องประดับมาถึงนีลามบอกให้ริชีมาเลือกดูแหวนมั่นคาริชมาพาดาดีกลับไปพักผ่อนที่ห้องวิเรนดากับอายุธบอกนีลามว่าพวกเขาจะไปทำงานอย่างอื่นและเดินจากไป มาริชกาอยู่ในห้องกับคีรันและโซเนียเธอไม่พอใจที่รัศมีทำตัวเป็นเจ้าของริชีรัศมีตั้งใจทำให้ริชีตกบันไดเพื่อจะได้ช่วยเหลือเขาคีรันบอกให้มาริชกาอดทนรอจนถึงตอนที่ริชีสวมแหวนมั่นให้เธอหลังจากนั้นเธอก็สามารถโต้ตอบรัศมีได้อย่างเต็มที่มาริชกาก็เห็นด้วยกับแม่โซเนียได้รับโทรศัพท์จากนีลามบอกให้มาริชกากับคีรันลงไปที่ห้องโถงเพื่อจะได้เลือกดูแหวนมั่นที่ห้องโถงคนขายเครื่องประดับเอาแหวนมั่นออกมาให้นีลามกับริชีเลือกดูรัศมียืนมองพวกเขาอยู่ใกล้ๆอย่างเศร้าใจ